นางสาวณัฐกฤตาพ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขตสอง อำเภอสันกำแพง ได้รับการประสานจากเทศบาลตำบลห้วยทราย ว่าลำเหมืองในพื้นที่มีวัชพืชและผักตบชวาขึ้นขวางทางน้ำ ทำให้น้ำไหลเวียนไม่สะดวก ส่งกลิ่นเหม็น และก่อผลกระทบต่างๆกับประชาชนที่อยู่ติดลำน้ำ จึงได้ประสานขอความช่วยเหลือผ่านมายังสจ.ปูน เพื่อช่วยประชาชนในพื้นที่ นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้อนุมัติเครื่องจักรและเจ้าหน้าที่สนับสนุนการทำงาน เข้าขุดลอกลำน้ำ กำจัดผักตบชวาในพื้นที่ตำบลห้วยทราย เพื่อให้บริการแก่ประชาชน และแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างทันท่วงที ซึ่งตลอดการทำงานครั้งนี้ นางสาวณัฐกฤตาพ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขตสอง อำเภอสันกำแพง ได้ลงพื้นที่ติดตามสนับสนุนการทำงานด้วย
ครับในนามของเทศบาลตำบลห้วยทรายขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศร ท่านสจปูนรัศกิตาพ่วงตรง ที่ได้อนุเคราะห์เครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือ โดยเฉพาะรถแมคโคร นะครับ เอามาลอกลำเหมืองลอกผักตบชวาออกลอกสิ่งปฏิกูลเศษไม้ เศษขยะออกเพื่อให้น้ำ ไหลมาผ่านโดยสะดวก ถ้ามีการอุดตันขึ้นมาฝนตกน้ำนองอาจจะมีการน้ำท่วมเกิดขึ้น ทั้งนี้ทั้งเทศบาลนะครับในนามของคณะผู้บริหารคณะสมาชิก พี่น้องประชาชนในตำบลห้วยทรายทุกคนขอขอบคุณท่านนายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับท่านสจปูนมาอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมนายชเวงพวกอินแสง กำนันตำบลห้วยทราย ก็ผมได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องชาวบ้านนะครับเกี่ยวกับ ลำเหมืองมีการตื้นเขินนะครับเนื่องจาก มีเศษวัชพืชนะครับผักตบชวา มา คงค้างในลำเหมืองนะครับทำให้น้ำไหลสะดวกนะครับ ก็ทางผมเองก็ได้ประสานทางท่านนายก ไวศักดิ์ใจเทพนะครับซึ่งร้องขอไปยังท่านสจปูนนะครับณัฐิกาพ่วงตรงนะครับ ได้นำเครื่องจักรนะครับเป็นรถแมคโครนะครับมาทำการขุดลอกคลองนะครับเพื่อ น้ำไหลสะดวกนะครับก็ต้องขอขอบคุณมายังท่าน นายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนะครับนายกอบจจังหวัดเชียงใหม่นะครับพร้อมกับท่านสจ ณัฐิกาพ่วงตรงนะครับที่ได้ ช่วยมาดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยครับ ขอขอบคุณครับ
เมื่อได้รับเรื่องร้องเรียนจากทางเทศบาลตำบลห้วยทรายนะคะ เกี่ยวกับปัญหาลำเหมืองที่มีวัชพืช และผักตบชวาขึ้นขวางทางน้ำเป็นจำนวนมาก และก่อให้เกิดกลิ่นเน่าเหม็น และขวางทางน้ำซึ่งเกิดผลกระทบกับพี่น้องเกษตรกรและพี่น้องประชาชนที่มีบ้านอยู่ข้างลำน้ำเมื่อฝนตกเป็นจำนวนมากก็จะทำให้น้ำท่วมเอ่อขึ้นมาทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะคะตอนนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นำโดยท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นำเครื่องจักรของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่มาดำเนินการขุดลอกลำเหมืองในเขตพื้นที่ของตำบลห้วยทรายให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะดิฉันนางสาวณกิตาพ่วงตรงหรือสจ.ปูนต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในเขตของตำบลห้วยทรายต้องขอขอบพระคุณท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนและความต้องการของพี่น้องประชาชนและได้ส่งเครื่องจักรมาดำเนินการขุดลอกลำเหมืองในเขตพื้นที่ของตำบลห้วยทรายให้ในครั้งนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ